เอาละครับ แล้วตอนนี้นะครับเกม Where Winds Meet เนาะก็สามารถแปลเป็นภาษาไทยได้แล้วเนาะแต่ว่าไม่ได้แปลจากทางตัวเกมเนาะแต่ว่าเราใช้โปรแกรมเสริมของ LagoFast นะครับซึ่งคลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีนะครับทุกขั้นตอนในการทำเลยนะครับจนตั้งแต่แบบติดตั้งโปรไฟล์ติดตั้งเกมเนาะนะครับแปลภาษาไทยนะก็ทำไว้ในคลิปนี้เลย แนะนำดูให้จบดูให้ละเอียดนะครับแล้วก็ก่อนไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ และก่อนที่ไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมขอแนะนำนะครับสปอนเซอร์ของเราเลยนะครับ LagoFast นะครับโปรแกรมนะครับ Mutt VPN นะครับซึ่งช่วยลด lag ลดค่า ping เนาะนะครับอย่างเราเล่นเกมเกมไหนๆเนี่ยมันก็สามารถลื่นไหลนะครับเล่นได้สะดวกเนาะแล้วก็ตัวโปรแกรมนี้นะครับมีตัวช่วยหลากหลายมากเลยนะครับอย่างเช่นตัวเกมตัวแปลภาษานะครับของเกมที่ไม่มีภาษาไทยนะครับก็มีแปลให้เนาะนะครับรวมถึงอย่างเกมที่ผมเพิ่งเล่นล่าสุดเนี่ย Wuthering Waves เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะอัปเดตเนาะตัวภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็อันนี้คือเจ้าแรกนะครับ ต่อมาเจ้าที่2นะครับก็เป็นในเรื่องของLD Cloud นะครับใครที่ชอบเล่นเกมปล่อยบอทปล่อยฟาร์มเนาะอย่างผมเนี่ยเล่นหลายเกมมากเลยนะครับไม่อยากเปิดเกมหลาย ๆ เกมเนาะพร้อมกันใน คอมเนี่ยผมก็ บอทไว้ใน Cloud Phone นะครับ LD Cloud เลยนะครับก็สามารถอุดหนุนกันได้เนาะนะครับก็ลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับแล้วต่อมานะครับใครที่ชอบเติมเกมนะครับราคาถูกนะหรือว่าชอบเติมเกมแล้วนะครับร้าน ATK Game Up Center เนาะนะครับเติมเกมราคาถูกมากนะครับใครสนใจก็ทักไปสอบถามได้ถูกเติมเอง 30-40% เลยนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับโอเคงั้นมาดูคลิปกันต่อครับ สวัสดีครับพวกผม RLeng ติดเกมนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการแปลภาษาไทยนะครับของเกม Where Winds Meet นะครับว่าทำยังไงนะครับเนาะทุกขั้นตอนเลยนะครับ ก็โอเคก็เบื้องต้นต้องบอกเลยว่าอันนี้แปลภาษาไม่ใช่จากทางการเนาะไม่ใช่จากตัวเกมนะครับแต่ว่าจากตัวโปรแกรมเสริมนะครับ Mutt VPN ที่มีฟังก์ชันเสริมคือแปลภาษาของเกม Where Winds Meet ให้นะครับก็คือ LagoFast เนาะซึ่งวันนี้ผมจะมาแนะนำเลยนะภาษาไทยเป็นยังไงนะครับก็เขาจะแปลเป็นแบบว่าเหมือน AI หรือว่าการใช้ Google Translate เนาะก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มาบอกเนาะก็งั้นมาเริ่มต้นเลยนะครับก็ ผมว่าทุกคนน่าจะที่ดูคลิปนี้หลายๆคนอาจจะน่าจะมีเกมอยู่แล้วเนาะนะครับและเบื้องต้นก็น่าจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับใช้เป็นภาษาอังกฤษเนาะเป็นภาษาหลักนะครับ เนาะก็ เริ่มจากการที่เรามีเกมเข้าเกมมานะครับก็ตั้งเป็นภาษาอังกฤษไว้แบบนี้เลย นะครับ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ขอบอกช่วงต้นเลยก็คือ ตอนนี้มันอันนี้เวอร์ชัน PC เนาะเวอร์ชัน PC จะมี2ตัวเล่นเนาะก็คือตัวผ่าน Steam นะครับแล้วก็ตัวผ่านหน้าเว็บ Launcher นะครับหรือว่าหน้าเว็บเกมอะโหลดตัวนั้นมาแล้วก็ติดตั้งนะครับก็ตอนนี้แปลทั้ง2อันนั้นแหละแต่ว่าตัวเวอร์ชัน Steam นะครับตัวฟอนต์มันยังไม่เรียบร้อยตัวฟอนต์ไม่เรียบร้อยเป็นยังไงนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอ้าว เขาปรับแล้ว อ๋อนี่อังกฤษนะครับ ฟอนต์ไม่เรียบร้อย มันก็จะเป็นแบบกลมๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวให้ดูก่อน รีวิวก่อนแล้วกัน มันจะเป็นกลมๆแบบนี้ เนี่ย เป็นกลมๆแบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้เรียบร้อยใช่ไหม มันจะเป็นกลมๆแบบนี้ หรือว่าเป็นตัวเลขแบบนี้นะครับ อันนี้คือฟอนต์มันยังไม่เรียบร้อย คือเนี้ยเดี๋ยวต้องรอเขาอัปเดตแก้ไขเนาะนะครับ ตัว LagoFast นะครับ เนาะ ก็จะบอกว่า อันเนี้ยดีกว่าตัว Steam นะครับ เวอร์ชันของตัวหน้าเว็บเกมนะครับ แนะนำใครที่เล่นใน Steam อยู่นะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยน นะถ้าอยากจะเปลี่ยนไปเล่นตัวหน้าเกมเนาะ หน้าเว็บเกมอะเวอร์ชันหน้าเว็บเกม มันต้องเชื่อมบัญชี ตัว NetEase นะครับ ตัวนี้นะครับ เนี่ยกดลิงก์ Account นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ ตัวนี้เลยแดงๆเนี่ยนะครับ เนาะ ก็ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษให้ดู ก็ถ้าเวอร์ชัน Steam เนี่ย การเชื่อมบัญชีเนี่ย รู้สึกว่ามันจะไม่เหมือนกัน มันจะอยู่หน้าอันที่2เนาะนะครับ เป็น เนี่ย user center account เนี่ยนะครับ เนี่ยกดเชื่อมนะครับ เชื่อมเป็น NetEase นะครับ แล้วก็แนะนำเชื่อมอันอื่นด้วยนะ พวก Google อะไรเงี้ยเนาะ โอเค อันนี้จบแล้วเรื่องนี้นะครับ ว่าให้ไปถ้าอยากให้มันแปลให้เรียบร้อยก็เวอร์ชันหน้า Official นะครับ ตัวเกมหน้า Official นะครับ อ่ะ เราเปลี่ยนเป็นหน้าอังกฤษแล้วครับ เราก็ปิดเกมเลยครับ เอาปิดเกมไป ปิดเกมครับ แล้วก็โหลด นะครับ โปรแกรม ไม่ใช่ โปรแกรม LagoFast ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ โหลดตัวนี้นะครับ เนาะ ไว้ได้เลยนะครับ โหลดมาปุ๊บ ก็เอาไว้ก่อน นะครับ แล้วก็ไปโหลดตัว Where Winds Meet มา Where Winds Meet นะครับ หน้า Official นี่นะ โหลดปุ๊บติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ติดตั้ง LagoFast ให้เรียบร้อย ทีนี้ เราได้ LagoFast แล้วนะครับ ต้องบอกเลยว่าฟังก์ชันในการแปลภาษาอันนี้เสียตังค์นะครับ ประมาณ100นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยกดนะครับ อ่ะ เราติดตั้งตัวเกมแล้วนะครับ ลอง แล้วก็เข้าเกมไปก่อน1ทีนะ เนี่ยไอตัวเวอร์ชันที่เราโหลดมาจากหน้าเว็บอ่ะนะครับ เข้าเกมไปก่อน1ทีนะครับ เข้าไปเกมได้อะไรแล้ว ตั้งเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนะครับ ก็มาบูตปิดเกมรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่โปรแกรม LagoFast นะครับ เติมเป็น VIP ก่อนนะ พรีเมียมก่อน นะครับ ก็เริ่มต้นประมาณ100นะครับ100นี่1เดือน 1เดือนนะ ประมาณ100นะครับ ถ้าใช้โค้ดส่วนลด RLeng นะครับ ก็โค้ดก็อยู่ใต้ description นะครับ หรือว่าจะพิมพ์ตามผมก็ได้ นะครับ มันก็จะลดให้อีก 30% นะครับ นี่นะ แล้วถึงจะใช้ตัวฟังก์ชันแปลได้นะครับนี่ นะครับเหลือนะลดไปอีกเนาะนะครับอ่ะทีนี้เราเป็นพรีเมียมแล้วนะครับ เราก็ต้องมาบูตเกม จริงๆ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมมุด VPN นะครับ เพื่อลด lag ลด ping เนาะนะมันก็จะมุดไปตัวเซิร์ฟเวอร์ฮ่องกงสิงคโปร์เลย แต่เราก็เล่นบ้านเราปกตินะเนี่ยก็เลือกอันแรกก็ได้นะครับ เนี่ยกดเป็นเซิร์ฟ C นะครับ แพทสิงคโปร์นะครับ อันไหนก็ได้นะเมื่อกี้ แล้วเราก็บูตไป นะครับ โอเค พอบูตเสร็จนะครับ อย่าเพิ่งไปแปลครับ กดมาที่ตัวไฟล์นี้ก่อนนะครับ หาไฟล์เกมนะครับ ก็แนะนำวิธีการดูไฟล์เกมว่าอยู่ไหนนะครับปิดไปก่อนนะครับ อันนี้คือใครที่โหลดเวอร์ชันหน้าเว็บแล้วนะครับ ให้ลบเวอร์ชัน Steam ออกไปด้วยนะ ไม่งั้นแปลไม่ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็มันต้องมี ตัวเกมแค่ตัวเดียวนะครับเราเจอแล้วอันนี้ที่เราติดตั้งอยู่นี่เนาะเราก็กดไปนะครับ ดู location นะครับ ว่าไฟล์เราอยู่ตรงไหน นี่นะครับ มันก็บอกอยู่นี่ อยู่ Drive C นะครับ อยู่ Program Files อยู่ WWM นะครับ เราก็ เข้ามาเลือกไฟล์ตรงนี้เลย นะครับ อันนี้ manual ให้เพราะว่าเผื่อบางคนมันหาไฟล์ไม่เจอเนาะนะแต่ของผมอะมาปุ๊บมันได้เลยนะ โอเค เขาบอกว่าอยู่ Drive C ใช่ไหม แล้วก็โปรไฟล์เกม Program Files นะครับ แล้วก็ WWM นะครับ แล้วก็ Win 22 32 แล้วก็อันนี้เนาะนะครับ ก็ตามเลย ทีนี้เราเจอ Launcher แล้วนะครับ เราก็กด Open นะครับ แล้วก็กด Confirm เรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็มากดแปลครับ คลิกเดียว ครั้งแรกมันจะไม่ใช่ขึ้นอย่างนี้นะ อ๋อ ปิดไปก็ปิดไปด้วยนะ ปิดไปให้หมดนะ โปรแกรมปิดไปเลย ปิดนะ ปิดโปรแกรมเกมนะ แล้วก็กดตรงนี้ครับ Restore นะครับ อันนี้ไม่ใช่ ครั้งแรกมันจะกดแล้วมันเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนั้นเนี่ยนะครับ เลือกภาษาครับ อ๋อ มันก็จะดาวน์โหลด นะครับ ปรับภาษาในเกมให้แบบนี้เลย นะครับ มันก็อ่านในเกมนะครับ ก็ตอนนี้มันยังแปลไม่สมบูรณ์นะ ยังไม่ใช่แบบทุกซับทุกการพากย์นะครับ ที่มันเป็นภาษาจีนภาษาอังกฤษนะต้องรอเขาอัปเดตเรื่อยๆนะ ก็เข้ามากดคลิกแบบนี้นะครับ restore นะครับ กดแปลใหม่อะไรเงี้ยเรื่อยๆนะครับ เกมตัว LagoFast เขาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ อันนี้กดแปลเรียบร้อยนะครับ กดเปิดเกมได้เลย ยังไม่ ดูนะครับ ดูให้จบนะครับ อย่าพลาดขั้นตอนไหนเลยนะครับ เนาะ แล้วกด start เกมไปเลยครับ โอเค มันจะเป็นภาษาอังกฤษก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเราต้องไปเปลี่ยนภาษาในเกมมันจะมีภาษาไทยให้เลือกเนาะ โอเค เข้าไปเลยครับ ล็อกอินนะครับ เนี่ย ล็อกอิน ไปครับ นะครับ โอเคเข้ามาแล้ว เนาะแล้วก็เข้ามาที่ตั้งค่าครับแล้วก็ language นะครับเปลี่ยนภาษาทีนี้มันจะมีภาษานี้ให้เลือกเนาะที่มันเป็นรูปภาษาไทยอะนะครับเนาะ มันจะเขียนว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันมีคำว่าภาษาไทยอะนะครับนะเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับเท่านี้เลยเนาะแล้วก็ตอนนี้มันยังไม่ใช่เวอร์ชั่นเต็มในการแปลภาษานะครับก็รอเขาอัปเดตเรื่อยๆนะครับแล้วเข้าไปกด restore แล้วก็แปลใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะเนาะก็ตัวเกมมันใหญ่ไฟล์มันใหญ่นะครับต้อง100 กว่ากิกนะครับก็อาจจะช้าหน่อยเนาะอันนี้ก็วันที่2วันแรกเขาว่าเริ่มแปลให้ได้แล้ววันแรกหนักกว่านี้นะครับเป็นกลมๆนะครับเพื่อนๆก็ลองดูก่อนนะครับถ้ามันยังไม่เรียบร้อยยังไม่100%แล้วยังไม่อยากลองใช้ก็รอให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับติดตาม stream ผมได้นะว่ามันแปลเรียบร้อยอย่างแล้วค่อยใช้ก็บริการก็ได้นะครับลองดูนะครับก็เอาฝากไว้เท่านี้นะครับถ้าคลิปนี้ดีเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เจอใน live stream ติดตรงไหนสอบถามอยากสอบถามนะครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์หรือใน live stream ได้นะครับทุกเกมเลยนะครับโอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันครับ